ตอนที่หนึ่ง สี่สิบปีก่อน เมล็ดพันธุ์ลึกลับสามเมล็ดตกลงสู่พื้นโลก และพวกมันก็ได้เติบโตกลายเป็นหอคอยบาเบลขนาดมหึมา ภายในหอคอยบาเบล มี monster นับไม่ถ้วนหลั่งไหลออกมา ชั่วพริบตาพื้นดินกลายเป็นทะเลเพลิง ครึ่งหนึ่งของโลกถูกทำลาย จนพวกเขาปรากฏตัวขึ้น เหล่าผู้ถูกเลือกให้ต่อสู้กับ monster บรรดาผู้ที่เผชิญหน้ากับ monster ด้วยการทำสัญญากับวิญญาณผู้กล้า เราเรียกพวกเขาว่าฮีโร่ และฉัน สี่สิบ ปีต่อมา ขอย้ำขณะนี้แบรก้าเขียว monster rank E ได้หลบหนีจากการไล่ล่าของฮีโร่ พลเมืองทุกคนโปรดอพยพไปยังศูนย์หลบภัยทางอากาศที่ใกล้ที่สุดอย่างรวดเร็ว ย้ำอีกครั้ง ฉันในวัย ยี่สิบสาม ปี เป็นเพียงพลเรือนธรรมดา นี่มันไม่ใช่ monster rank E ธรรมดาแล้ว monster rank E แบรก้าเขียว นี่มันสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดและมีสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดสูงชัดๆ ทันทีที่หันหลังกลับแท่งเหล็กพวกนั้นต้องแทงทะลุร่างกายฉันอย่างแน่นอน <laughs> ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสมเพชซะจริง วันๆเจ้าเอาแต่ต้มหนอนแมลงกี่อยู่หรือไง ถึงได้สู้ไอ้สองตัวพันนี้ไม่ได้ ทำไมต้องตายตอนนี้ด้วย ให้ตายสิ เข้าใจแล้วเจ้าช้ายิ่งกว่าสัตว์ที่ได้รับบาดเจ็บนี่อีกสินะ เสียงนี้คือสิ่งที่อยู่ในท้องของฉัน ลองดูที่เครื่องมือเจ้าสัตว์ร้ายนั่นใช้สิ มันกำลังปิดกั้นเส้นทางหลบหนีของเจ้าอยู่ ดูท่ามันคงวางแผนที่จะดักจับเจ้าในอาณาเขตของมันและกลืนกินเจ้าทั้งเป็น มารสวรรค์แห่งยมโลก ก็ฉันไม่ใช่ฮีโร่สักหน่อย ฉันเป็นแค่พลเรือน ถ้าฉันตายแกก็ต้องตายเหมือนกัน อย่างนั้นหรือ ถ้างั้นให้ข้าช่วยไหม วะว่าไงนะ เฮ้อ ก่อนอื่นมองมาที่ข้า และสัญญาว่าจะให้เกียรติและเคารพข้าจนกว่าข้าจะออกจากร่างนี้ได้ หมอบลง มาหมอบลง หมอบแล้ว บิดร่างกายไปทางขวา นี่ฉันหลบมันได้งั้นเหรอเนี่ย เอาละตอนนี้กรงเล็บมันติดอยู่ในพื้นดินแล้ว เรามาสนทนากันต่อเลยไหม จากนี้ไปเจ้าจงเรียกข้าว่าเจ้านาย นี่ฉันไปลงเอยด้วยการกลืนกินเจ้าบ้าแบบนี้ได้อย่างไรเนี่ย วันก่อน อ่า นี่มันควรจะเป็นวันหยุดของฉันสิ แล้วทำไม ฉันถึงมาอยู่หน้างานได้ พลเรือนมินแจฮา เมื่อเช้านี้ ไงแจฮานายหลับดีหรือเปล่า นายรู้เรื่องแร่ผิดปกติในดันเจี้ยนที่อิมซินหรือยัง หลับดีหรือเปล่า ครับผมเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้าง งั้นเหรอ ฉันเองก็ได้ยินแล้วเหมือนกัน แต่ตอนนี้ทีมสืบสวนกับแผนกวิจัยของเราอยู่ที่สหรัฐอเมริกากันหมด นายรู้ใช่ไหม หัวหน้าวันนี้เป็นวันแรกของการหยุดพักร้อนของผมนะครับ ขอร้องเถอะนะช่วยฉันหน่อยโถ่เว้ย ฉันดันเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ในประเทศนี้เนอะ มันช่วยไม่ได้ สงคราม สี่สิบ ปี สงครามอันน่าสยดสยองยังคงดำเนินอยู่ ใช่แล้วครับ แต่ถ้าเรามีฮีโร่สิบดาวปรากฏตัวแล้วก็ บางทีสงครามอันน่าเบื่อหน่ายนี้อาจจะจบลงก็ได้ อย่างที่คุณทราบการจะกำจัดฝูง monster ระดับสูงนั้นจำเป็นต้องมีค่าความเข้ากันและ ดวงวิญญาณที่มีความแข็งแกร่งตอนยังมีชีวิตเท่านั้นถึงจะเชื่อมต่อกันได้ อย่างไรก็ตามการทำสัญญาจะเกิดขึ้นในอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีเท่านั้น ถ้าค่าความเข้ากันที่หายไปของฉันกลับมาแล้วก็ บางทีฉันอาจจะหวังที่จะได้สิบดาวด้วยซ้ำแต่อดีตก็คืออดีต ตอนนี้ฉันต้องมุ่งหน้าต่อไปทำงานแนวหน้าในฐานะเจ้าหน้าที่เอกชนพิเศษเพื่อฟื้นฟูค่าความถนัดของตัวเองต่อไป ไม่ว่าตอนนี้ค่าความถนัดของฉันจะสูงแค่ไหน มันก็ไม่มีความหมายอีกแล้ว ฮ่า ดันเจี้ยนแร่ rank D ในอิมซินกัน ในที่สุดนายก็มา ฉันเกือบหมดหวังซะแล้ว ข้ามคำทักทายแล้วไปกันเถอะ นายเอาอุปกรณ์มาด้วยสินะ แน่นอนผมเอามาแล้ว นั่นมัน แร่ที่เพิ่งค้นพบน่ะ มันดูเหมือนต้นไม้แห้งๆ เพราะแบบนั้นเราเรียกมันว่าแบล็กวูด ความแข็งของมันเป็นยังไงบ้างครับ แค่ถูกชกเบาๆก็แตกแล้วล่ะ แต่ว่ามันจะแข็งขึ้นเมื่อดูดซับแสง ดูดซับแสงไม่ใช่ความร้อนงั้นเหรอ เพิ่งเคยเห็นแร่แบบนี้เป็นครั้งแรกเลยแฮะ นี่คงเป็นเหตุผลหัวหน้าดูตื่นเต้นมากเมื่อเช้านี้ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เรากำลังทดสอบว่าขีดจำกัดความแข็งของมันคือแค่ไหนอยู่ ฉันจะแจ้งให้นายรู้เมื่อผลลัพธ์ออกมา ฉันไม่เคยเห็นแร่แบบนี้ใน dungeon rank B มาก่อนเลย ไม่คิดว่าใน dungeon rank D จะมีแร่แบบนี้ ถ้าพลาดสิ่งนี้ไปหัวหน้าคงจะ แต่กันเหรอ นี่มันวงเวทอัญเชิญทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ อ้า นั่นมันบ้าอะไรกัน ตอนที่สอง ถ้านี่คือวงเวทอัญเชิญจริงๆ งั้นเจ้านี่ก็คงเป็นดวงวิญญาณ ความทรงจำกำลังถูกแบ่งปัน ท่านผู้ยิ่งใหญ่และรุ่งโรจน์ที่จะสืบสานมรดกแห่งลัทธิ ผู้เป็นหนึ่งเดียวในใต้หล้า เมื่อกี้มันความทรงจำจากชั่วชีวิตของดวงวิญญาณสินะ ฉันได้ยินอย่างชัดเจนว่าพวกเขาพูดว่าลัทธิ และลัทธิเดียวที่ฉันรู้จักก็คือ ลัทธิมารสวรรค์นี่คือมารสวรรค์งั้นเหรอ ข้าอยู่ที่ไหนจำได้ว่ากำลังกินสามปีศาจบุรพาอยู่นี่นา แล้วทำไม อืม ความทรงจำนี้มันอะไรกัน มินแจฮา ใครสน ทำไมมันมืดเช่นนี้จุดตะเกียงหน่อยสิ นี่มันอะไรกัน สายสัมพันธ์ของร่างกายกับดวงวิญญาณ หากร่างกายตายดวงวิญญาณจะตาย หากดวงวิญญาณตายร่างกายจะตาย เจ้านี่คือ ศูนย์ตรวจสอบดวงวิญญาณ อืม ศูนย์ตรวจสอบดวงวิญญาณคือสถานที่ผู้ทำสัญญากับดวงวิญญาณต้องมา เพื่อตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของค่าความเข้ากัน แต่เนื่องจากค่าความเข้ากันของฉันคือศูนย์ พวกเขาคงคิดว่ามันแปลก เออ ดูท่าจะเกิดข้อผิดพลาดกับผลลัพธ์นิดหน่อย เดี๋ยวผมจะเตรียมการทดสอบให้คุณใหม่อีกครั้งนะครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ ผมขอตัวกลับก่อนดีกว่า ถ้าค่าความเข้ากันของฉันยังเท่าเดิม นั่นหมายความว่าเจ้านี้ไม่ใช่ดวงวิญญาณจริงๆสินะ ต้องให้ข้าพูดอีกกี่ครั้ง เจ้าถึงจะเข้าใจ ข้ายังมีชีวิตอยู่ จากความทรงจำของเจ้าดูเหมือนว่าคนโลกนี้จะยืมพลังมาจากความตายสินะ แต่ข้ายังไม่ตาย ถึงอย่างนั้นสถานะของนายก็อยู่ระหว่างความเป็นกับความตายไม่ใช่หรอ จะว่าไปอยู่ข้างในท้องฉันนายทำอะไรได้บ้าง ตั้งแต่เมื่อวานดวงวิญญาณที่อ้างตัวว่าเป็นมารสวรรค์ได้เข้ามาอยู่ในท้องของฉัน แต่เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นหัวของสถานที่ที่เรียกว่าลัทธิมาร แต่มันไม่ได้ถูกกล่าวถึงในบันทึกทางประวัติศาสตร์อย่างใดๆเลย ข้ามองเห็นภายนอกผ่านดวงตาของเจ้า สามารถลิ้มรสอาหารที่เจ้ากินได้ และยังสัมผัสได้ถึงพลังปราณที่ไหลเวียนอยู่ภายในกายเจ้าอีกด้วย ถ้าสิ่งนี้ได้รับการขัดเกลาให้เป็นพลังแห่งจิต และนำไปใช้กับวรยุทธ์ เจ้าจะมีพลังที่สามารถแยกภูเขาไถ่ออกจากกันได้เลย เรื่องแบบนั้นมันเพ้อฝันเกินไปแล้วสำหรับพลเรือนที่ไม่มีค่าความเข้ากันอย่างฉัน เจ้าต้องเชื่อข้าหากเจ้าอยากมีชีวิตรอดจากสิ่งนั้น สิ่งนั้นไม่มีอะไรอยู่ข้างหน้างั้นหรอ ลองมองไปบนท้องฟ้าสิ monster rank E แบก้าเขียวกำลังหลบหนีจากการไล่ล่าของฮีโร่ ย้ำอีกครั้ง นั่นมัน จากความรู้ของเจ้ามันคือแบก้าเขียว monster rank E สินะ monster ที่หลุดออกมาจาก dungeon นั้นพบเห็นได้บ่อยๆ แต่มันจะถูกจัดการทันทีที่ฮีโร่มาถึง เป็นการฉลาดที่ระมัดระวัง แต่สัตว์ร้ายจะไม่ปล่อยเหยื่อที่อ่อนแอกว่าตัวมันเองหนีไปเด็ดขาด หรือว่า อันตราย คุณตาปลอดภัยหรือเปล่าครับ เอออือผมจะดึงความสนใจไว้ให้ใช้โอกาสนี้พาคุณตาไปที่ศูนย์หลบภัยที นายรู้งั้นเหรอว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น ไม่เป็นไร ฉันรู้รูปแบบของแบก้าเขียวหมดแล้ว มันเร็วมาก ด้วยทักษะของเจ้าตอนนี้ให้ประจันหน้ากับแบก้าเขียวที่น่ากลัวนั้นเป็นไปไม่ได้หรอก นี่ไม่ใช่เวลามาเยาะเย้ยฉันหรอกนะ จากตรงนี้ไปถึงศูนย์หลบภัยประมาณเจ็ดสิบเมตร ฉันต้องทำได้แน่ มันปิดกั้นทางหนีของฉันงั้นเหรอ นี่มันไม่ใช่ monster rank E ธรรมดาแล้ว <laughs> ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสมเพชซะจริง ที่ผ่านมาเจ้าเอาแต่ต้มหนอนแมลงกินหรือไง ตัวเจ้าช้ายิ่งกว่าสัตว์ร้ายที่ได้รับบาดเจ็บเสียอีก มองดูให้ดีสิ มันกำลังใช้เครื่องมือเพื่อปิดทางหลบหนีของเจ้าใช่ไหม แสดงว่ามันวางแผนที่จะดักจับเจ้าภายในอาณาเขตของมันและกินเจ้าทั้งเป็น แต่ฉันไม่ใช่ฮีโร่ เป็นแค่พลเรือนธรรมดาเองนะ และถ้าฉันตายนายก็จะตายเหมือนกัน อย่างนั้นหรือ งั้นให้ข้าสอนเจ้าเอาไหม ว่าว่าไงนะ ก่อนอื่นจนกว่าข้าจะออกจากร่างนี้ได้ จงเงยหน้ามองข้าด้วยความเคารพและให้เกียรติเสมอ หมอบลง โน้มลง บิดร่างกายไปทางขวา นี่ฉันหลบมันงั้นเหรอ กรงเล็บมันติดอยู่ในพื้นดินแล้ว เรามาพูดคุยกันต่อเลยไหม จงเทิดทูนข้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถึงจะไม่ใช่ดวงวิญญาณ แต่บางทีฉฉันจะเงยหน้าขึ้นมองนาย แค่นั้นหรือ จะเคารพนายด้วย ย่อมได้ ข้าจะสอนวิชาย่างก้าวที่เหมาะแก่เจ้าให้ ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง วิชานี้เรียกว่าย่างก้าวห้าธาตุ เริ่มจากก้าวที่สาม ตอนที่สามเริ่มจากก้าวที่สามเนื่องจากนี้เป็นครั้งแรกของเจ้า จงมุ่งความสนใจไปที่ความรู้สึกถึงพลังและยอมจำนนต่อร่างกาย ดินแดนที่มนุษย์ไม่อาจย่างกาย พลังที่แบ่งแยกผืนน้ำให้ตกลงสู่พื้นโลก ปลายนิ้วของฉันรู้สึกเย็นขึ้น ไม่สิ นี่มันความเย็นยะเยือกที่กัดกินผิวหนัง พลังที่ไหลเวียนอยู่รอบตัวแต่มนุษย์ไม่สามารถสัมผัสได้ สัมผัสถึงธาตุทั้งห้าที่หลอมรวมพลังเจ้ากับพลังรอบกายให้เป็นหนึ่งเดียว พลังที่ไม่รู้จักกำลังทำให้ร่างกายฉันเคลื่อนไหว ความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคยแต่ควบคุมได้ราวกับการหายใจ นี่คือวรยุทธ์ย่างก้าวที่เป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณธาตุทั้งห้า ถึงมันจะมีพลังที่แข็งแกร่งกว่าแต่ว่า เพราะข้าสอนคำร่ายให้เจ้าโดยตรงมันจึงยังสะดุดอยู่ เอาละต่อไปเป็นก้าวที่สี่ นี่คือพลังของนายสินะ พลังของข้า ย่างก้าวห้าธาตุเป็นวิชาที่ข้าเชี่ยวชาญตั้งแต่อายุห้าขวบแต่หลังจากที่ข้าสอนคำร่ายให้เจ้าเป็นการส่วนตัวเจ้ากลับอ้างว่ามันเป็นพลังของข้าทั้งๆที่เจ้าทำผิดพลาดเนี่ยนะ คำร่ายเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยการรวบรวมพลังส่วนท่อส่งพลังนั้นคือร่างกายของเจ้าเองแต่ร่างกายของฉันไม่สามารถบรรจุพลังแห่งจิตวิญญาณได้ฉันสูญเสียค่าความเข้ากันทั้งหมดไปในวัยเด็กซึ่งนั่นหมายความว่าฉันเป็นเพียงพลเรือนที่ไม่มีพลังในการต่อสู้กับ monster ชื่อมินแจอาค่าความเข้ากัน ศูนย์ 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 คุณสมบัติฮีโร่ไม่เพียงพอดังนั้นพลังที่กำลังเคลื่อนไหวในร่างกายของฉันในตอนนี้ต้องเป็นของนายไม่ใช่ของฉันเจ้าคนโง่น่าสมเพช ธาตุทั้งห้าคือพลังที่มาจากธรรมชาติและมนุษย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเช่นกันข้าจะบอกให้ว่าหากมนุษย์ฝึกฝนอย่างเหมาะสมก็ไม่จำเป็นต้องยืมพลังจากวิญญาณหรืออะไรทั้งนั้นหรอกพลังที่ร่างกายเจ้ารู้สึกอยู่ตอนนี้ถูกปลุกให้ตื่นด้วยย่างก้าวห้าธาตุมันเป็นความรู้สึกของตัวเจ้าเอง เพราะงั้นเจ้าจงเชื่อใจในสิ่งที่ร่างกายเจ้ารู้สึกไม่ใช่พลังวิญญาณแต่เป็นความรู้สึกของฉันงั้นเหรอหลังจากจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมปลายฉันก็สมัครเป็นเจ้าหน้าที่เอกชนพิเศษแนวหน้า เพราะฉันไม่อาจละทิ้งความฝันที่อยากเป็นฮีโร่ได้และต้องการเรียกค่าความเข้ากันของฉันกลับคืนมาแม้ตอนนั้นจะไม่พบอะไรเลย แต่หากถึงจะไม่มีพลังวิญญาณแล้วฉันสามารถต่อสู้กับ monster ได้ แปลว่าฉันก็ยังเป็นฮีโร่ได้ ถ้าทั้งห้าตอนนี้เจ้าสามารถสร้างมันขึ้นมาได้แล้วถ้าเป็นมารสวรรค์ต้องสามารถทำให้ฉันกลายเป็นฮีโร่ได้แน่นอนไม่อย่างนั้นคนที่ไม่มีค่าความเข้ากันอย่างฉันคงไม่สามารถเผชิญกับ monster ได้แบบนี้ ฉันยังมีโอกาส โอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเจ้านี่มันอ่อนแอกว่าตัวข้าในวัยห้าขวบซะอีก ยังไม่จบ หยุดทำเป็นเก่งเถอะมันจบลงแล้ว นั่นมันฮีโร่ ตำรวจก็มาด้วยมันจบแล้วเหรอ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าฮีโร่สินะ เขามาช้ากว่าที่ข้าคาดไว้มาก มีอะไรน่าภาคภูมิใจถึงกับการต้องยกมือขึ้นเช่นนั้นหรือ ที่ฉันรอดชีวิตมาได้เพราะนายเลยนะมารสวรรค์ ชิแต่เจ้าก็ยังคงดีกว่าชายคนนั้น ดูเผินๆเขาแทบไม่มีทักษะอะไรเลย ในสถาบันของข้าเขาเป็นได้แค่หุ่นฝึกเท่านั้น นายนี่ความมั่นใจเต็มเปี่ยมเลยนะ แถมเสียงของนายก็น่ารำคาญมากอีก เมื่อครู่ข้าน่าจะปล่อยให้เจ้าตาย แต่ตอนนี้ฉันรู้ว่านายเป็นของจริง บางทีมารสวรรค์อาจจะแข็งแกร่งกว่าฮีโร่ทั้งหมดที่ฉันเคยชื่นชม หรือบางทีเขาอาจเหมือนกับเทพที่ทรงพลัง ถ้าเป็นเขาต้องพาฉันไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้แน่ เมื่อครู่เจ้าบอกว่าเสียงข้าน่ารำคาญงั้นหรือ ฉันหมายถึงตอนที่ฉันตระหนักได้ถึงความสง่างามที่แท้จริงของคุณมารสวรรค์แล้วน่ะ <laughs> เสียงของข้ามันทำไม ตอนที่สี่ ขอบคุณมากนะ ฉันคิดว่าจะไม่ได้เห็นหน้าหลานสาวตัวเองซะแล้ว คุณตาเงยหน้าขึ้นเถอะครับ ผมทำเพื่อช่วยตัวเองเหมือนกัน ฮึได้รับคำแนะนำจากข้าแต่เจ้ากลับเป็นผู้ที่ได้รับความชมเชยเพียงคนเดียวหรือ <laughs> คุณตา คุณตากะ โอ้หลานมาที่นี่พ่อเป็นห่วงตางั้นหรือ ไม่เป็นไรตาหายดีแล้ว นะหนูเคยเห็นพี่ชายด้วย คุณคือฮีโร่จากใน YouTube ใช่ไหม YouTube พี่ชายคือคนที่ช่วยชีวิตคุณตาของหนูไว้ หนูเห็นหมดแล้วนะ ขอบคุณมากนะกะ ที่ช่วยคุณตาของหนู เราจะไม่มีวันลืมบุญคุณนี้เลย อ่ะไม่ต้องหรอกครับ ผมก็แค่ ผู้ชายคนนั้นคือฮีโร่ใน YouTube จริงด้วย ฉันก็เห็นเหมือนกันเป็นเขาจริงๆ เขาคือฮีโร่ที่แท้จริง ความกล้าหาญของคุณน่าทึ่งมาก <laughs> บางทีนี่คงเป็นรางวัลสำหรับฉัน อืม ข้าไม่เคยเห็นคนที่พูดจาเก่งๆชดใช้บุญคุณกันสักคน เฮ้อ <laughs> มารสวรรค์นายคงหงุดหงิดมากสินะ คุณแม่ ผมสัญญาจะเป็นฮีโร่ที่ยอดเยี่ยมให้ได้ ความฝันงั้นเหรอ รู้สึกเหมือนจริงเหลือเกิน ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะกำจัดแบก้าเขียวได้ด้วยตัวเอง มารสวรรค์ฉันมีคำถาม ว่ายังไง ฉันสามารถเรียนวรยุทธ์ได้หรือเปล่า แล้วคิดว่าย่างก้าวห้าธาตุเป็นมายากลเด็กเล่นหรือไง เจ้าน่ะได้เรียนวรยุทธ์ไปแล้ว ค่าความเข้ากันของฉันหายไปตั้งแต่ยังเด็ก และพออายุ ยี่สิบ ปีฉันรอดตายมาจากแนวหน้า ฉันไม่สามารถเป็นฮีโร่ได้ ยอมแพ้ซะเถอะ ค่าความเข้ากันเมื่อเสียไปแล้วไม่อาจคืนได้ ฉันคิดว่าตัวเองไม่มีความหวังอีกแล้ว แต่ว่ามารสวรรค์ฉันมีเรื่องจะขอ นี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายของฉันที่จะได้เป็นฮีโร่ ได้โปรดสอนวรยุทธ์ให้ฉันด้วย หัวใจของมินแจฮากำลังเต้นรัวงั้นหรือ ข้าตั้งใจที่จะสอนให้เจ้าป้องกันตัวเองอยู่แล้ว เพราะหากเจ้าตายไปมันจะเป็นปัญหากับข้าได้ ป้องกันตัวเองมันไม่พอหรอก ฉันต้องการบางอย่างที่แข็งแกร่งกว่านั้น ฉันจะต้องกลายเป็นฮีโร่ให้ได้ เพราะฉันได้สัญญาไว้แล้ว สัญญาที่คุ้มค่าจะเสี่ยงชีวิต สัญญาหรืออ่ากับพ่อแม่ของเจ้าที่เสียชีวิตไปนั่นเหรอ แต่นั่นมันไม่เกี่ยวอะไรกับข้าสักหน่อย มารสวรรค์แบ่งปันความทรงจำกับฉัน อดีตของฉันไม่มีเหตุผลพอที่เขาจะสอนวรยุทธ์ให้สินะ ถ้างั้น แต่การเป็นฮีโร่ของฉันอาจเป็นกุญแจสำคัญในการกลับสู่โลกเดิมของนายก็ได้นะ ยังไง เรื่องทั้งหมดนี้เริ่มจากวงเวทอัญเชิญ สถาบันทางการทหาร และทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับวงเวทอัญเชิญมีอยู่ในสถาบันทางการทหารหรือสถาบันวิจัยเฉพาะทางเท่านั้น เจ้าจะบอกว่าเราต้องการสถานะฮีโร่เพื่อเข้าไปยังสถานที่เหล่านั้นใช่ไหม สถาบันวิจัยเฉพาะทาง ฉันก็ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้มันเป็นเพียงวิธีเดียวที่ฉันคิดออก อืม การสอนให้เจ้าเข้าถึงระดับเข้าโรงเรียนทหารเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับข้า ถึงอย่างนั้น หากเจ้าต้องการพลังที่มากกว่าเจ้าต้องมีพลังที่จะรักษาพันธสัญญาโบราณ จากนั้นนำเบาะแสที่เกี่ยวกับวิธีที่เจ้าและข้าจะสามารถกลับไปอยู่ในรูปแบบเดิมมาให้ข้า เบาะแส และหากเจ้าละเลยการเชื่อมต่อของเราหลังจากบรรลุเป้าหมายข้าจะทำให้เจ้าไม่มีวันได้เกิดอีก หนึ่งเบาะแสข้าจะสอนวรยุทธ์หนึ่งอย่างให้เจ้า เขากำลังพยายามรักษาความไว้ใจสินะ เข้าใจแล้วฉันจะเดิมพันทุกอย่างเพื่อค้นหาเบาะแสที่จะส่งนายกลับบ้านให้ได้ ลูกผู้ชาย พูดแล้วไม่คืนคำ แผนคือยังไง เจ้าบอกให้ข้าสอนวรยุทธ์ให้แล้วยังไงต่อ ไม่ใช่ว่าสถาบันทางการทหารไม่ต้องการฮีโร่ที่ไม่มีสัญญากับดวงวิญญาณหรอกหรือ เจ้าคงยังไม่ลืมนะว่าข้าไม่ใช่วิญญาณ การพิสูจน์ว่าเป็นวิญญาณหรือเปล่าไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอก สิ่งสำคัญคือแรงแรงที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าศึกษาในสถาบันการทหาร สองดาวสินะ ใช่ มีนักเรียนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจำนวนไม่มากนักที่มีแรงสองดาวเพราะงั้นน่าจะพอไหว ส่วนสามดาวจะได้รับเข้าศึกษาในฐานะนักเรียนชั้นนำ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ควรตั้งเป้าไปที่สามดาวถึงจะปลอดภัย ฉันก็คิดอย่างนั้น ด้วยอายุของฉัน ฉันต้องมีแรงที่น่าสนใจกว่านี้ การประเมินแรงจะเริ่มในเดือนพฤศจิกายน เหลือเวลาอีกหกเดือน นายคิดว่าจะสามารถเพิ่มแรงเป็นสามดาวได้ไหม รสชาติไม่เลว คิดว่าเขาเป็นใครกัน นั่นสินะ นายไปถึงราชาแห่งวรยุทธ์จะทำไม่ได้ได้ยังไง หยุดคำเยินยอไว้เท่านั้นเถอะ ข้าได้มองหาวิธีที่จะพัฒนาร่างกายที่อ่อนปวกเปียกของเจ้าได้อย่างรวดเร็วไว้แล้ว ซึ่งข้อสรุปก็คือการผสมปานคุณธรรมกับปานมาร ในโลกนี้มีปานอยู่สามประเภทคือ ปานคุณธรรม ปานธรรมชาติ และปานมาร ปานคุณธรรมสร้างขึ้นได้ช้าแต่แข็งแกร่งมันจะนำไปสู่ขอบเขตที่สูงขึ้น ส่วนปานมารเป็นวิธีที่รวดเร็วในการฝึกทำให้เข้าถึงขอบเขตบางอย่างในระยะเวลาอันสั้นได้ แต่ถ้าเจ้าเรียนรู้ทั้งสองอย่างพร้อมกัน เจ้าจะกลายเป็นคนบ้าไม่ก็พิการ นี่นายจะทำให้ฉันเป็นคนบ้าเหรอ ข้าจะได้อะไรจากการเปลี่ยนให้เจ้ากลายเป็นคนบ้าล่ะ เอาละนั่งในตำแหน่งดอกบัว ข้าจะสอนวิธีบ่มเพาะแบบใหม่ที่ผสมผสานปานทั้งสองอย่างชาญฉลาดให้ วิธีบ่มเพาะลมปราณนี้เรียกว่าบ่มเพาะหยิงหยาน